สำหรับตัวน้ำเอนไซม์ผักสดตัวนี้ เราเป็น vegetable powder แล้วเป็นออร์แกนิกด้วย คนที่มีปัญหาเรื่องร่างกายอักเสบ มีปัญหาเรื่องภูมิแพ้ แพ้ภูมิสะเก็ดเงิน พออายุเราเยอะขึ้นน่ะ ร่างกายมันผลิตเอนไซม์ไม่ได้ กลายเป็นว่าแผลก็จะดีขึ้นช้า ร่างกายมันซ่อมตัวเองช้า เราเลยรณรงค์ในการเอาผักเนี่ยไปปั่นกรองกากออกแล้วดื่มน้ำผัก แต่เดี๋ยวนี้ผักเนี่ยเราก็หายาก แล้วผักถ้าเราล้างไม่สะอาดกลายเป็นผักเจือปนสารพิษต่างๆ ก็มีโอกาสทำให้มันติดเชื้อต่างๆ หรือว่าได้สารพิษไม่ดีเข้าร่างกายอีก แต่ถ้าเอาผักไปใส่ความร้อนไปโดนความร้อน ก็ไม่เหลือคงความเป็นเอนไซม์ให้เราอีก เราเลยต้องใช้เทคโนโลยีพิเศษทำน้ำผักเอนไซม์ตัวเนี้ยให้ยังคงความมีเอนไซม์ แล้วพอเราชงดื่มกินแล้วเนี่ยมันจะชุ่มฉ่ำเหมือนได้กินน้ำผักสดๆจริงๆ ฉะนั้นผัก 7 ชนิดนะครับ มีอะไรบ้างครับ 1. ใบบัวบก ใบบัวบกจะดูแลเรื่องของคนที่ร้อนใน ช้ำใน บำรุงสมอง คนที่มีท้องอืดท้องเสียต่างๆเนี่ย เราจะกินน้ำใบบัวบกกัน ใบต่อไปนะคือใบหม่อนกับใบหญ้าหวาน จะดูแลเรื่องของคนที่มีปัญหาเรื่องน้ำตาลในเลือดสูง ความดันโลหิตสูง คอเลสเตอรอลสูง หรือคนที่เป็นเบาหวานนั่นแหละ เราเนี่ยนะครับจะต้องทำให้น้ำตาลสะสมเนี่ยมันต่ำลง ไม่งั้นแล้วเบาหวานขึ้นตาจอประสาทตาเสื่อมเบาหวานลงไต ไตเกิดการอักเสบอีก ใบต่อมาคือใบตำลึงหวานครับ ตำลึงหวานจะดูแลเรื่องของคนที่มีปัญหาเรื่องปวดข้อ ปวดตามส่วนต่างๆในร่างกายของเราปวดภายในใบต่อมาคือใบเตยหอมเนี่ยนะ จะดูแลเรื่องของภาวะรูมาตอยด์สะเก็ดเงินบำรุงเรื่องของหัวใจของเราด้วย ใบที่ 6เขาเรียกว่าใบย่านาง อันนี้คือทีเด็ดเลย คนที่ภูมิคุ้มกันไม่แข็งแรง หรือคนที่ภูมิคุ้มกันบกพร่อง อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยฟึดฟัดภูมิแพ้แพ้ภูมิต่างๆเนี่ย เขาจะกินตัวน้ำใบย่านางกัน ใบที่ 7 ครับ ใบต้นอ่อนข้าวสาลี ต้นอ่อนข้าวสาลีนี่คือทีเด็ดมากเลยนะ เหมาะกับคนที่เกิดภาวะการอักเสบในร่างกายภายใน ไม่ว่าจะเรื่องของการตับอักเสบ ปอดอักเสบนะไตอักเสบ กินทุกวันได้เลย ช่วงประมาณ 1 อาทิตย์แรกสังเกตง่ายๆครับว่าระบบขับถ่ายเราจะเริ่มดีขึ้น ถัดจากนั้น 2 อาทิตย์คนจะเริ่มทักว่าไปทำอะไรมาผิวดีขึ้น สดใสขึ้น ร่างกายจะเข้าสู่ภาวะสมดุลต่างๆทั้งหมดเลย ถ้าจะชงให้เกิดประโยชน์สูงสุด ต้องชงน้ำเย็นเจี๊ยบๆหมายความว่ายังไง หมายความว่าเอาน้ำเย็นๆเนี่ยแล้วเราก็ฉีกชงดื่มเข้าไปตัวนี้ได้เลย เราจะได้ทั้งกากใยแล้วก็ไฟเบอร์ทั้งหมด ฉะนั้นนะครับใครจะซื้อเนี่ยครับสามารถกดที่ตะกร้าได้เลย หรือบางคนมีคูปองส่วนลดนะพิเศษกว่าเพื่อน ก็ตกแก้วละ 20 บาท หรือ 19 บาทไม่ถึง 20 ก็มี ฉะนั้นนะครับถ้าจะซื้อให้คุ้มซื้อให้ฉลาด ซื้อตะกร้าใหญ่ เอาไปฝากเพื่อนพี่น้องป้าข้างบ้าน แล้วเก็บไว้ชงให้สำหรับแขกไปใครมาที่มาเยี่ยมเยียนเรา หรือเราไปต่างจังหวัดเจอคุณพ่อคุณแม่ ไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ก็ซื้อไปคุณพ่อคุณแม่ดื่มได้